ทำไมผู้คนถึงต้องฝึกฝนกันล่ะ ไม่ใช่เพราะต้องการอิสรภาพอย่างนั้นเหรอ หากเป็นที่ทวีปจุนเซียงไปยู่เซียนก็คงทำลายเมืองไปแล้ว อย่าคิดทำอะไรโง่ๆ ตอนนี้เราจะพานายไปที่สถานีตำรวจเพื่อสอบสวนหาความจริง ไม่มีปัญหา ถ้าหากว่านายไม่มีความผิด เราจะทำการปล่อยตัวนายไปทันที ไอ้สารเลว แกไม่รอดแน่ ต่อให้ตำรวจจะปล่อยตัวแกออกมา ตระกูลเก่าของฉันก็จะจัดการกับแกอยู่ดี โอ้ย นะ น้อยน้อย นายเป็นคนทำใช่ไหม คุณตำรวจใส่ร้ายผู้บริสุทธิ์แบบนี้มันไม่ดีนะครับ คุณมีหลักฐานว่าผมทำหรือไง เหมือนฉันจะเห็นแสงอะไรแวบๆนะ นายเห็นเหมือนฉันไหม ไม่เห็นนะ เธอตาฝาดหรือเปล่า น้อยน้อยอดทนไว้ก่อนนะครับ พวกเราจะพาคุณไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้แหละ บอกมาแสงนั่นคืออะไร แม้แต่คุณเองก็ยังไม่รู้ และผมจะไปรู้ได้ยังไง แต่ขอพูดหน่อยเถอะ เธอเองก็ไม่เหมือนจะเป็นตำรวจเลยนะ นายต้องการจะพูดอะไร ฉันคิดว่าเธอจับผิดคนแล้วแหละ ที่เธอแฝงตัวอยู่ที่นี่ ก็เพื่อจับโจรขโมยอัญมณีใช่ไหม เพราะงั้นฉันคิดว่าเธอไม่ควรจะให้มันเป็นเช่นนี้ ไม่อย่างนั้นหัวหน้าของเธอจะต้องสูญเสียมหาศาลแน่ อะไรนะ มีโจรอยู่ที่นี่งั้นเหรอ ถ้างั้นนายจงตอบความจริงมาซะ นายเป็นคนของกลุ่มโจรขโมยอัญมณีใช่ไหม เปล่าเลย ฉันก็แค่นักเรียนมัธยมปลายทั่วไปเท่านั้นแหละ แต่ถ้าผมจะจัดการคุณจริงๆ ต่อให้คุณมีปืน คุณก็ทำอะไรผมไม่ได้แม้แต่น้อย นายคิดว่าตัวเองเป็นพวกมีพลังเหนือธรรมชาติที่จัดการศัตรูสิบคนในพริบตาได้หรือไงฮะ ไม่ใช่ว่าเธอเองก็เห็นไปแล้วงั้นเหรอ ถ้าเขาเป็นคนที่หักขานายน้อยตระกูลเกาจริงๆ อย่างน้อยเขาก็ต้องเป็นปรมาจารย์ที่มีพลังเหนือธรรมชาติ เราจำเป็นต้องมองเขาใหม่ เราจำได้ว่าหยกมูลค่าหลายร้อยล้านได้ถูกขโมยไปจากความทรงจำในชีวิตที่แล้ว และตำรวจหญิงคนนี้จะต้องตาย ถ้าฉันจำไม่ผิด ดูเหมือนว่าเธอจะชื่อเสี่ยวเฟิงหลินใช่ไหม ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่านายรู้ชื่อของฉันได้ยังไง แต่นายจะช่วยทางเราหน่อยจะได้ไหม แล้วฉันจะได้อะไร ฉันก็จะไม่จับกุมนายไงล่ะ ถ้างั้นฉันจะบอกความจริงกับนายละกัน พวกเรามาจากหน่วยสืบสวนราชการลับดองจู พวกเราไม่ได้เป็นตำรวจอย่างที่นายพูดจริงๆ หากว่านายสามารถช่วยพวกเรากำจัดพวกมันได้ พวกเราจะจ้างนายเป็นครูฝึกสอนหน่วยราชการลับ ชีวิตของนายก็จะสุขสบาย น้องชาย พวกเราต้องขอโทษด้วย มาร่วมกับพวกเราเถอะ จริงสิ แม้แต่ผู้ฝึกสอนหน่วยรบพิเศษ พวกเราก็แนะนำนายได้นะ อืม ฉันสนใจข้อเสนอของพวกคุณอยู่นะ แต่โทษที พอดีฉันมีธุระที่จะต้องทำ ฉันคงต้องปฏิเสธ เอ๋ เอ๋ นายได้ฟังที่พวกฉันพูดอยู่หรือเปล่า ฟังสิ ครูฝึกสอนหน่วยราชการลับเลยนะเฟ้ย จะมีสักกี่คนที่ไม่อยากจะทำมัน นายคิดอะไรอยู่กันแน่ สิ่งที่ฉันต้องทำมันเป็นเรื่องที่สำคัญกว่า หรือว่าจะเป็นการเริ่มทำงานกับตระกูลเย่ของเรา หรือว่าจะรับเราเป็นลูกศิษย์ เพราะในอีกสามวันที่จะถึงนี้ ฉันต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยยังไม่ได้อ่านหนังสือเลย เอ ฉันก็คิดว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรที่ยิ่งใหญ่ เอาไว้ฉันจะไปรับนายหลังการสอบแล้วกัน คุณตำรวจ การขโมยอัญมณีที่ว่ามันคืออะไร หัวหน้าจิน ในการแสดงอัญมณีครั้งนี้ มีชิ้นไหนที่มีมูลค่ามากที่สุดไหม ที่ไม่ควรเอามาแสดงในที่จัดงาน เพราะมันไม่คุ้มค่ากับความเสี่ยง คุณจินช่วยตอบด้วยค่ะ ถ้าข่าวที่พวกเราได้รับมาไม่ผิด การจัดงานในครั้งนี้ จะมีการเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ นั่นก็คืองานแกะสลักลิงที่อยู่ในหินขนาดใหญ่ ดูเหมือนว่ามาตรการรักษาความปลอดภัยของเราจะยังไม่ดีพอ ฉันไม่คิดเลยว่าความลับนี้จะรั่วไหลไปได้ ถูกต้อง คืนนี้จะมีการจัดแสดงชิ้นงานการกำเนิดของวานร และมันก็เป็นสมบัติล้ำค่าที่สุด แล้วฉันควรจะทำอย่างไรดีล่ะ ตราบใดที่พวกเราอยู่ที่นี่ มันจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อีกอย่าง ฉันหวังว่าไปยู่เซียนจะช่วยพวกเราในการรับผิดชอบปกป้องหัวหน้าจินค่ะ เธอเชื่อมั่นในตัวฉันอย่างนั้นเหรอ อย่างน้อยก็ไม่มีผู้เชี่ยวชาญในกลุ่มของพวกมัน มิเช่นนั้นพวกมันก็คงลงมือขโมยไปนานแล้ว เธอเองก็มีพื้นฐานในเรื่องการสันนิษฐานเหมือนกันนี่ ถ้างั้นเราไปกันเลยไหม หากคุณให้ผมดูการกำเนิดของวานรก่อน มันจะดีมากเลย เอ๊ะ เข้าใจละ เราค่อยดูมันตอนงานเลี้ยงช่วงเย็นจะดีกว่า ไม่อย่างนั้นพวกโจรมันจะรู้ตัว นายเป็นอะไรไหม พวกตำรวจได้ทำอะไรนายหรือเปล่า อันนี้ฉันเอาไวน์มาให้นาย เย่ชินหยิง เธอเกือบทำมันพังแล้วนะ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ถ้าเธอและตระกูลของเธอรักษาสัญญาที่ให้ไว้อย่างจริงใจ ฉันจะไม่เพียงแต่จะไม่มองพวกเธอเป็นศัตรู แต่ก็จะดูแลตระกูลของพวกเธอด้วย แต่ถ้าหากเรื่องแบบในวันนี้เกิดขึ้นอีกแล้วก็อย่ามาโทษฉันก็แล้วกัน อย่าว่าแต่ห้าสิบล้านเลย ห้าร้อยล้านก็ปกป้องตระกูลของเธอไว้ไม่ได้ ส่วนไวน์นั่นเธอเก็บไว้เองแล้วกัน พอดีฉันมีธุระอื่นๆที่จะต้องทำ หกโมงเย็น ห้องจัดแสดงสำหรับผู้คนระดับสูง สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ต่อจากนี้ไปจะเป็นการแสดงผลงานชิ้นสำคัญของวันนี้ มีท่านใดอยากจะลองเดาหรือไม่ว่ามันคืออะไร หัวหน้าจิน อย่ายื้อให้เสียเวลาเลย ถ้าไม่ใช่เพราะสิ่งนี้ ฉันคงกลับบ้านไปนานแล้ว ใช่ใช่รีบเปิดมันออกเร็วๆ เอาล่ะ ผมจะเปิดมันเดี๋ยวนี้ นี่คืองานแสดงชิ้นสุดท้ายของวันนี้ การกำเนิดวานรมันเป็นของจริง ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ออร่านี้เกิดจากหินตั้งแต่แรกงั้นเหรอ แต่ดูเหมือนพลังในการรักษาจะหายไปหมดแล้ว พลังในหินเองก็คงยังหลับไหลอยู่ แต่ยังคงมีพลังวิญญาณหลายร้อยเส้นหมุนเวียนอยู่ ถ้าเกิดได้รับมาไม่ใช่ว่าการฟื้นฟูของเราก็จะเร็วขึ้นอย่างนั้นเหรอ หินวิญญาณที่อยู่เหนือทุกสิ่งก็คือหินวิญญาณที่มีออร่าตั้งแต่กำเนิด หินนี้ไม่เพียงแต่จะให้กำเนิดตัวอ่อนที่มีลักษณะชีวิต แต่มันยังให้พลังวิญญาณตั้งแต่กำเนิด เมื่อสิ่งมีชีวิตนี้เกิดขึ้นมา มันจะมีพลังวิญญาณโดยธรรมชาติ และจะเป็นภัยต่อโลกมนุษย์ ฉันสงสัยว่าใครเป็นเจ้าของของหินนี้ เขาต้องการขายมันจริงๆงั้นเหรอ หินก้อนนี้นั้นมีค่าอย่างมาก และไม่สามารถตีมูลค่าได้ แต่เพื่อนของฉันที่ขายหินชิ้นนี้บอกว่าถ้าใครสามารถรักษาอาการป่วยของเขาได้ เขาจะยกก้อนหินนี้ให้ ปัญหาสำคัญก็คือไม่ใช่เขาเพียงคนเดียวที่ป่วย ผู้คนหลายร้อยคนที่อยู่รอบตัวเขาเองก็ป่วยเป็นโรคที่คล้ายกับเขาเหมือนกัน ถ้างั้นฉันจะช่วยเขาเอง ฉันคิดไว้อยู่แล้วว่าคุณไปจะต้องช่วยได้ ฉันเชื่อว่าเพื่อนของฉันต้องยินดีอย่างแน่นอน จะช่วยด้วย เอ๊ะ แก น้องสาว เธอจะส่งเสียงดังเกินไปแล้วนะ ทีนี้เธอจะได้เงียบสักที หยุด อย่าขยับ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ จัดการสองคนนั่นซะ แล้วตามฉันขึ้นไปที่ชั้นบน ได้เลย ความเร็วนี้มันอะไรกัน หนีเร็วพวกเรา <laughs>